แต่ตอนนี้มดแดงเต็มไปหมดแล้วไปก่อนเด้อ ไว้สำหรับตัดแต่งกิ่งต้นไม้อยู่ที่สูงหรือจะไว้ใช้งานเตี้ยๆก็ได้ถ้าเราไม่ต่อด้ามนะครับผมก็เลยลองสั่งมาดูว่ามันใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล็มกิ่งต้นมะม่วงกันแต่ถ้าจะให้ปีนขึ้นไปอ่ะไม่ไหวหรอกนะมดแดงก็เยอะแล้วก็อันตรายด้วย
เราก็ต่อด้ามไปเลยครับนี่ล็อกไว้มาเราก็ต่อเข้าไปอีกครับผมนี่ ต่อครบสี่ท่อนเลยนะครับนี่ล็อกไว้แล้วก็เอาตัวเลื่อยมาใส่ครับผม นี่เรียบร้อยใส่แบตเตอรี่เข้าไปที่ท้ายด้ามครับ นี่
เสร็จแล้วพร้อมใช้งาน นี่โอ้โหมดแดงนี่ขนาดไม่ได้ปีนขึ้นไปนะมดแดงเต็มเลยอะถ้าปีนขึ้นไปจะขนาดไหน นี่โอ้ยตัดง่ายๆเลยอ่ะ เฮ้ยแบบนี้มันก็โอเคนะอุ้ยตายมดแดงเต็มไปหมดแล้ว <laughs> ได้ไหมครับไม่ต้องปีนขึ้นไปให้มันอันตรายดูดิเนี่ยมดแดงเนี่ยโอ้โอ้ดูมันกัดมันกัดโอ้ยมีตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยคืออะไรนี่เนี่ยหน่อยเราก็ไม่ต้องไปจ้างเขานะขั้นต่ำนี่เป็นพันแล้วนะไปจ้างเขามาตัดมาเล็มกิ่งไม้ให้นี่นะเอาไว้ตัดแต่งกิ่งไม้ในบ้านในสวนจะปีนขึ้นไปตัดเผลอๆตกลงมาเกิดอันตรายอีกไม่คุ้มนะเราใช้เลื่อยขึ้นไปแทนเรามดแดงมันก็กัดเลื่อยแล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับคือถ้าเราจะตัดแต่งกิ่งที่มันไม่สูงมาก
เราก็ไม่ต้องต่อด้ามครับถอดออกมาแล้วก็ถอดแบตตัวนี้ เอามาใส่ก็สามารถเอาไปตัดแต่งกิ่งที่ไม่สูงมากได้เลย
ถ้ากิ่งที่มันไม่สูงมากก็ตัดได้ครับ นี่มาลองกิ่งมะขามกันดูบ้างครับ ง่ายๆเลยลองอีกสักกิ่งหนึ่ง นี่โอ้โหใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยโซ่เซอร์ไม่มีตกเลยนะครับนี่มันก็ใช้งานได้คุ้มค่าสมราคาดีนะส่วนเรื่องวัสดุของเขานี่ถือว่าโอเคเลยนะตัว OSUKA เนี่ยเห็นเขารีวิวกันเยอะมากเลยครับกำลังฮิตก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยผมก็เลยสั่งมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะมีการ์ดบังมือบังนิ้วเรามีปุ่ม safety นะถ้าไม่กดสองปุ่มนี้พร้อมกันนะจะกดทำงานไม่ได้นะนี่ครับ